อันนี้ใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยลานิน ไม่ได้ผลนะที เดี๋ยวนะ สเปรย์กันยุง ไม่ใช้กับหมาได้หรอวะ แล้วมันมีของหมาด้วยป่ะวันเนี้ย ฮัลโหลครับ ร้าน MNIKS ป่ะครับ ครับผมอยากให้มาส่งสินค้าหน่อยครับผม ครับผมใช่ครับเบลครับผมใช่จำเสียงได้ เอายากันยุงสุนัขอะยากันยุงสุนัขอะมีกี่แบบไอ้ที่กันยุงอะ มีหลายแบบเอามาทุกแบบอะเอามาทุกแบบเลยยุงเยอะบ้านยุงเยอะมากเอามาทุกแบบเลยเร็วๆด่วนด้วยได้เลยไหมได้เลยโอเคเดี๋ยวไปรับเลย โอ้ย เฮ้ยมาซะเร็วเลย เดี๋ยวนะ จำไว้ว่าพนักงานบอกว่า อันนี้เป็นปลอกคอกันเห็บหมัดและยุง ลานินลูกลานินหายลานิน ช่างลานิน อะไรเนี่ย ยาหยดหลังป้องกันเห็บหมัดและยุง อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดให้ลานินหาย อันนี้อะไรเนี่ย ยากันยุง โอ้โห จุดกี่ปีวะเนี่ย มีสองอันด้วย มีแบบเล็กด้วย ลองเลยแล้วกัน สบายใจจริงเลยไม่มียุงแล้วนะรานินเนาะ ร้องเพลงกันดีกว่า นู่นแน่นกเขากู รานินเดี๋ยวนี้ไม่เล่นกันแล้วอ่ะ จุกกูนกมันเบาลูหาจูมัน และหากคุณนะผมสนใจนะครับสินค้ากันยุงสำหรับน้องแมวและน้องสุนัขนะผมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน MNIKS ทุกสาขาเลยนะครับผมขึ้นด้านใต้นี้เลย ไปก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย อะไรเนี่ย